สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิก YSLM ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆนักธุรกิจนะครับ ที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกใหม่นะครับ หรือว่าเป็นการเพิ่มสมาชิกใหม่นะครับ เข้าไปในผังขององค์กร นะครับ โอเคครับ หากเพื่อนๆโปรโมทนะครับด้วยเว็บไซต์เนี่ยนะครับ พอมีผู้มุ่งหวังนะครับ เข้ามาสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับอีเมลนะครับ แจ้งจากระบบนะครับ ว่ามีคนเข้ามาสมัครสมาชิก นะครับ เพื่อนๆก็นำข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาลงในผังขององค์กร นะครับ อีเมลก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีรายละเอียดนะครับ เป็นชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็มีอีเมล มี เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ในการติดต่อ นะฮะ ละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับของบริษัท นะฮะเข้ามาตรงนี้นะฮะมาที่หน้าเดียวกับผม นะครับ ทีนี้วิธีการ add สมาชิกใหม่เข้าไปในผังขององค์กรเนี่ยนะฮะคลิกเข้าไป add ได้เนี่ยสองที่นะครับ ที่แรกเนี่ย จะเป็นรูปคนนะครับ สีส้มๆนะครับ กับสีฟ้าแล้วก็มีเครื่องหมายบวกเนี่ยนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปได้ นะครับ ถ้าเพื่อนเอาเมาส์มาวางนะครับ มันก็จะขึ้นว่า register นะฮะถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องจำได้นะครับว่า username นะครับ ที่แนะนำเนี่ยคือใครนะครับ แล้วก็คนที่เราจะเอาไปต่อ นะครับ สายงานเนี่ยคือใคร นะฮะแต่ถ้าเราจำไม่ได้นะฮะ เราสามารถเข้าตรงนี้ก็ได้ฮะเข้าตรงผังขององค์กรนะครับ ไปที่ผังขององค์กรนะครับ ก็คือไปที่เมนูทีมนะครับ เอาเมาส์ไปวาง นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ user center นะครับ นะฮะ แล้วก็เลื่อนมาที่ placement นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยฮะ ตรงนี้เราก็จะเข้ามาที่ผังองค์กรใช่ไหมฮะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยนะครับ อาจจะมีอยู่แค่นี้ นะฮะสำหรับคนที่ลงรหัสเดียวนะครับสำหรับคนที่ลง 3 รหัสเนี่ยก็จะเห็นอยู่3รหัส นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นรหัสของตัวเอง ผมจะอธิบายนิดนึงนะครับ เจ้าตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะก็คือ เหมือนกับเป็น 1 รหัส นะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูย่อยๆนะครับ อยู่ในตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะ เมนูแรกนะครับที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์มาวางเนี่ย มันจะเขียนว่า user relation นะครับ นั่นก็คือเป็นรายละเอียดนะฮะว่า คนที่แนะนำ รหัสนี้มาเนี่ยนะครับคือใครคือ user อะไร นะครับ แล้วก็ placement เนี่ย ก็คือวางต่อจาก user อะไร นะครับสำหรับเมนูสีฟ้านี้นะฮะ เมนูถัดไปนะครับ เมนูถัดไปเนี่ยก็คือเป็นผลลัพธ์ในการทำงานนั่นเองนะครับของรหัสนี้ นะฮะเป็น user layer result นะครับ เวลาเราคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า รหัสนี้เนี่ยนะครับ แต่ละ layer เนี่ยมีการจับคู่อย่างไรบ้างนะฮะ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ถัดไปก็คือเป็นการเปลี่ยนสี background นั่นเอง นะฮะและอีกเมนูหนึ่งเนี่ยก็คือการเลื่อนดูฮะทีละ step นะครับเลื่อนขึ้นทีละ step เลื่อนลงทีละ step นะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองคลิกเล่นดูนะครับactivate นะครับก็คือรหัสนี้จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย นะครับมันจะมี active กับ inactive นะฮะถ้าเจอรหัสที่มันเป็น inactive เนี่ยคือ รหัสนั้นยังไม่ได้จ่ายเงิน นะฮะถ้า active แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสีเขียวแบบนี้นะฮะขึ้นมาว่า activate แล้วเรียบร้อย มันมีอีกเมนูนึงนะครับเล็กๆซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ drill down level เนี่ยฮะ ถ้าเราเอาเมาส์มาคลิกนะครับมันก็จะขยายผังองค์กรออกมานะครับแบบนี้ฮะ ยืดได้หดได้ นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ สมัครสมาชิกใหม่เราต้องการวางสมาชิกคนใหม่เนี่ยลงที่ตำแหน่งไหน นะครับก็ให้เพื่อนๆ กางผังองค์กรออกมาก่อนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะ เอาไว้ด้านขวาสุดนะครับด้านล่างเนี่ยผมก็ไล่กางออกมาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับจนมาถึงด้านล่างสุดนะครับ ผังองค์กรที่มันมีขึ้นว่า registration นะครับเพื่อนๆสามารถ คลิกแล้วก็กรอกข้อมูลของคนใหม่ลงไปได้เลย นะครับ มันก็แสดงว่าถ้าผมวางตรงนี้ใช่ไหมฮะตัวด้านบนเนี่ยก็จะ เป็นการ placement มาช่วยตัวด้านบนแค่นั้นเอง นะฮะโอเค เราก็จะจำรหัสด้านบนไว้นะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่ลงผังองค์กรครั้งแรกนะครับแล้วลงรหัสเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆควรจะวาดลงในกระดาษก่อน นะครับแล้วก็ เขียนเลยว่าตัวนี้นะครับตัวไหนแนะนำมานะครับแล้ว placement เนี่ยนะครับชื่อว่าอะไรนะครับ แบบนั้นเลยจะง่ายกว่านะครับให้ถ้าเราลงยังไม่คล่องนะครับให้เขียนลงในกระดาษก่อน นะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมจะ ลองสมัครให้ดูนะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลนะครับผมจะอธิบายทีละช่องนะครับ user account นะครับช่องแรกเนี่ยก็คือ ชื่อ username ของเขานั่นเองนะครับที่เราจะตั้งให้ นะครับ ต่อไปก็คือ recommend นะครับก็คือรหัสของผู้แนะนำใครล่ะ นะครับส่วนตรงนี้ฮะ placement ตรงนี้นะครับก็คือคนที่เราจะเอาไปต่อนั่นเอง นะครับ ช่องต่อไปนะครับ ช่องนี้ default ไว้นะครับ to market มันจะมีให้เลือก to market กับ one market ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ default ไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้ก็คือรหัสนะฮะเป็น login password นะครับแล้วก็ senior password วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือติ๊กนะครับตรง quick set all of follow password ตรงนี้ครับ มันก็จะเซตตรงนี้เป็น y แล้วก็16ตัว นะครับหมดเลย นะฮะตรงนี้ง่ายสุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น security issue นะครับก็คือคำถามนะครับสำหรับรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ ก็ จะถามพวกวันเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับบ้านเกิดคุณอยู่ที่ไหน นะครับเพื่อนๆก็ เลือกคำถามมาหนึ่งคำถามนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะเลือก บ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหน นะครับ Where is your hometown นะครับเสร็จแล้ว คำตอบเนี่ย นะครับเพื่อนๆก็ ใส่คำตอบแล้วก็จำไว้ให้ดีนะครับปกติเราจะใส่กัน Lazarich นะครับสำหรับทีม Lazarich นะฮะเราก็จะใส่ Lazarich นะครับต่อไป area นะฮะ area เนี่ยก็เลือกประเทศ นะครับ เป็นประเทศไทย นะครับจะอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งนะฮะก็เลือกประเทศ เสร็จแล้วก็ใส่ address นะฮะตรงนี้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปครับ basic information นะครับก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับสำหรับช่อง full name นะฮะ ID number ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับหรือไม่ก็หมายเลขพาสปอร์ตนะครับ sex นะครับก็ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับวันเกิดนะฮะวันเกิดดูนิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับเวลาเราคลิกนะครับตรงรูปปฏิทินออกมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีลูกศรสามเหลี่ยม2อันกับลูกศรสามเหลี่ยม1อันนะครับสามเหลี่ยม1อันคือเราเลื่อนทีละเดือน นะครับ สามเหลี่ยม2อันนี่คือเลื่อนทีละปี นะครับแค่นี้เอง ต่อไป Contact นะครับ ก็ mobile ก็โทรศัพท์นะครับ QQ นะครับเล่นไหมถ้าเล่นก็ใส่ นะครับ Mailbox นะครับก็อีเมลของเขาเนี่ยคืออะไรล่ะเราก็ใส่ลงไป นะครับ ส่วน Bank Information นะครับตอนนี้เนี่ย ธนาคารใน list ธนาคารในประเทศไทยยังไม่มีนะครับฉะนั้นไม่ต้องใส่ นะครับข้อมูลคร่าวๆก็จะมีแค่นี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลของสมาชิกใหม่ลงไปนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกที โอเคครับตอนนี้ผมกรอกข้อมูลของสมาชิกใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาที่เรากรอกลงไปนะฮะ นะครับด้านหลังนะครับ ช่องด้านหลังเนี่ยมันจะต้องขึ้นคำว่า correct นะครับก็คือถูกต้อง นะครับสมมุติว่า เราใช้ username ที่ซ้ำกันเนี่ยตรงด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นกากบาทสีแดง นะครับ ยกตัวอย่างนะฮะถ้าผมใส่ username ที่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็กด enter เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นกากบาทสีแดงแบบนี้ก็คือ username นี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนใช้ไปแล้ว นะครับแบบนี้จะใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ถ้ามีจุดมีอะไรเงี้ยฮะเพื่อนๆลบทิ้งไปเลยครับ นะฮะพยายามใช้ตัวอักษรอย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีปัญหา นะครับแบบนี้ก็คือใช้ได้นะฮะ username ในระบบยังไม่มี นะครับ ช่องอื่นๆนะครับ ก็พยายาม ดูด้านหลังนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ พยายามให้มันเป็นสีเขียวให้หมดนะครับ เนี่ยครับ password เนี่ยฮะ3ช่องสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ยังไม่ขึ้น เครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ยังไม่มีคำว่า correct เลยนะครับ เพื่อนๆก็เอาเมาส์มาจิ้มนะครับ นะฮะ แล้วก็จิ้มลงไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันมี เครื่องหมายถูกนะครับ แค่นั้นเอง นะฮะ ตรงนี้ถ้ามีลูกศรถ้ามีดอกจันสีแดงเนี่ย ก็คือช่องนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใส่ นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ซีเรียสนะครับ มันเป็นช่องที่ เขาสามารถเข้ามา modify ได้อะฮะ เจ้าของรหัสเนี่ยสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ โอเค นะครับ น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็จะ register นะครับ เพื่อนๆควรจะมีเงินนะครับสำรองสำหรับในการสมัครสมาชิกใหม่ นะครับ เพราะว่าถ้าเรากด register ไปเนี่ยนะครับ เราจะ active รหัสเลย นะครับ แล้วก็รหัสนี้จะสามารถใช้งานได้เลยทันที นะครับ ก็ผมก็จะคลิก register นะครับ เสร็จแล้วเขาให้ confirm อีกครั้งหนึ่งก็คลิกโอเค นะครับ ตัวนี้เขาก็จะถามว่า activate เลยไหมนะครับ หรือว่า inactive นะครับสองอันนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ อันแรกนี่คือจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย ก็คือเปิดรหัสใช้งานเลย นะครับ อันที่ 2 ที่เมาส์ชี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ เพียงแต่สมัครเข้ามาไว้ก่อนเฉยๆ นะครับ ถ้าเป็น inactive เนี่ยนะครับ ระบบมันก็จะนับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่จ่ายเงินตามที่เขากำหนดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลบทิ้งไป นะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะ activate เลยละกันนะครับ เพราะว่าเงินผมมีในระบบ นะฮะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น account นะครับ แล้วก็ recommend นี่ก็เป็นชื่อผู้แนะนำนะครับ อันนี้ก็ placement นะครับ เป็น username ที่เราจะเอาไปต่อ นะครับ โอเค มาถึงตรงนี้ก็คือใส่ senior password นะครับ senior password ก็เป็น password ที่เราจะเอาไว้ทำธุรกรรม เอาไว้หักเงิน อะไรพวกนี้ฮะ เป็น password ที่สำคัญนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้นะฮะ user information ตรงนี้ฮะ คลิกเป็นเครื่องหมายถูกซะ นะครับ ก็คือเรายอมรับนะครับในการ activate ครั้งนี้ เสร็จแล้วก็ activate user นะครับ แล้วก็ confirm อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิก activate user อีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะทีนี้ เพื่อนๆก็ ปิดไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กลับไปดูที่ ผังองค์กรนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น สมาชิกใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในผังองค์กร นะครับถ้าเราอยากดูลงไปทีละ step นะครับเพื่อนๆก็คลิก นะครับเนี่ยฮะ เมนูที่เป็นสีขาวๆลูกศรสีเขียวชี้ลงนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการสมัครสมาชิกใหม่ นะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็คือ เพื่อนๆควรจะมีเงินนะครับในระบบไว้บ้างนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกใหม่นะครับมันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยคล่องตัวขึ้น นะครับโอเคครับแล้วเราพบกันวิดีโอต่อไปครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ